สวัสดีค่ะพบกับรายการเนสครีมนะคะวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดของเราเองเดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกัน อ่านี่นะคะคือสองชิ้นแรกเราจะไปทีละสองชิ้นนะคะเพราะเพื่อทำให้คลิปรวดเร็วนะคะก็มาดูกันชิ้นนี้นะคะก็ เป็นพายโดนกัดนะคะก็นี่ค่ะชิ้นแรกชิ้นต่อไปค่ะคือนี่ค่ะ เอิ่มแพนด้าบานไซส์กลางนะคะตาหลุดเพราะว่าตรงสติกเกอร์ตรงเนี้ยคือแบบว่ามันใกล้จะหลุดแล้วไงเราก็เลยแกะให้หลุดไปเลยนะคะโหดไปไหมชิ้นต่อไปนะคะสองชิ้นนี้คู่กันมากเลยนี่ ซื้อมาพร้อมกันนะคะจริงๆเขาขายราคาสิบบาทแต่เขาลดเหลือห้าบาทก็สมควรน่าจะห้าบาทนะก็รู้เป็นสกูชี่ก็เลยขายแค่นี้นะมันเหมือนสกูชี่เหมือนไม่ใช่สกูชี่เหมือนทำคล้ายๆสกูชี่ไงไม่รู้อะ ก็นับเป็นสกูชี่แล้วกันนะคะก็นี่ค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะคะนี่ค่ะก็คือนี่ นี่นะคะคือนี่ค่ะขนมปัง นี่นะคะก็ชิ้นต่อไปก็คือ วัฟเฟิล นะคะวัฟเฟิล ไป ชิ้นต่อไปนะคะคือ My Melody Tag Kitty นะคะกับชิ้นต่อไปนะคะก็คือ Donut Kitty Tag Hello Kitty นะคะอันนี้ค่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะคะคือนี่ชอบที่สุดเลยตอนนั้นหาซื้อยากมากเลยตอนนี้หาซื้อง่ายแล้วคือมาการองนะคะนี่ค่ะชิ้นต่อไปนะคะก็คือ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือเอิ่มแฮมเบอร์เกอร์นะคะนี่ค่ะเริ่มจนมีตำหนิเลย ดูด้านหลังสิตำหนิเต็มเลย ไปดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะคะคือนี่ค่ะ โดนัทค่ะมีแพ็กเกจด้วยนะชิ้นต่อไปนะคะก็คือมาการองอันนี้ก็มีแพ็กเกจเหมือนกันแต่แกะไปแล้วนี่ค่ะแพ็กเกจของมัน นะคะ ก็ชิ้นต่อไปนะคะ คือชิ้นนี้ค่ะ นี่ค่ะโดนัทโดนกัดนะคะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราแกะซอสราดออกไปแล้วนะคะไม่รู้ทำไมเพราะว่ามันใกล้จะหลุดแล้วไงก็เลยแกะไปเลยชิ้นต่อไปนะคะก็คือไอ้นี่ค่ะ มินิแพนด้าบอล <laughs> นะคะ อาจจะเลอะหน่อยนะคะเพราะเล่น เล่นสเลอะเลยชิ้นนี้ไฮไลท์สุดค่ะได้เสียงกันนะใช่ไหมก็คือนี่ไส้ไหลค่ะมันเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสไส้ไหลอะไรอย่างนี้นะคะ มีแท็กด้วยจากของญี่ปุ่นของจีนปะไม่รู้เหมือนกันอะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะก็นี่ค่ะ ชอบจับไส้มันไส้มันเป็นเหมือนสลามแต่ไม่ใช่สลามก็ไม่รู้นะคะก็มีหมดสิบห้าชิ้นค่ะอุ้ย สิบห้าชิ้นนะนี่ค่ะ สิบห้าชิ้น นี่ค่ะสิบห้า สิบห้าชิ้นนะตอนนี้ถ่ายบนที่นอนพ่อค่ะและนี่นะคะสิบห้าชิ้น เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเลยที่เราจะมีนะคะ นี่นะคะก็จะมาบอกกิจกรรมกันกิจกรรมนะคะก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกแจกสกุชชี่ฟรีทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันวิธีการเล่นนะคะวิธีแรกค่ะให้เขียนชื่อที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะก็มีแค่นี้นะก็เขียนมาใต้คลิปเลยแล้วก็เราจะมาจับรางวัลกันนะคะเดี๋ยวถ้าวันไหนจะจับรางวัลเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนะคะก็มีเป็นสกุชชี่สามรางวัลนะคะยังไม่บอกนะเป็นสกุชชี่แบบไหนเพราะว่ายังไม่รู้เลยก็จะไปหามาให้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ